รักต่างวัยไปยังไงให้รอด
น้องกวางว่าต้องกี่ปีถึงจะเรียกว่าต่างวัย
กวางว่า10
ถ้าเกิดว่าผู้ชายอายุเยอะกว่าผู้หญิงจะไม่ค่อยเกิดปัญหาเท่าไหร่ สมมติผู้หญิงแบบวัยเจริญพันธุ์อยากมีครอบครัวนั้น35ถ้าต่างผู้ชาย10ปีเนี่ยผู้ชาย25ชวนมันมีลูกอ่ะ
ผู้ชาย25ก็ยังไม่อยากมี
เดี๋ยวคุณพี่ใจเย็นผมเพิ่งเป็น AE เพิ่งได้นำบัตรมาเมื่อกี้นี่เองสำหรับคนที่อยากรู้ว่าใครใช่ไม่ใช่แล้วถ้าเจอคนที่ใช่แล้วแต่กลายเป็นรักต่างวัยเนี่ยติดตาม
<laughs>
Love Sick EP นี้เลยครับรักต่างวัยไปต่อยังไงให้รอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Love Sick ครับเพราะรักต้องไปต่อนะครับอยู่กับผมครับโค้ชกิ๊กครับแล้ววันนี้มากับโค้ชกวางเช่นเคย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงค่ะโค้ชกวางวันนี้เรามีหัวข้ออะไรน่าสนใจหนึ่งหัวข้อ
วันนี้เป็นหัวข้อที่น่าจะต้องถามทั้งพี่กิ๊กแล้วก็ทั้งกวางเป็นเรื่องของรักต่างวัยไปยังไงให้รอด
รักต่างวัยนะฮะ
ตั้งแต่พี่กิ๊กทำงานมารู้สึกว่าปัญหาของรักต่างวัยเป็นปัญหาใหญ่ในความรักไหมคะ
เป็นนะ ฮะแต่ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องรักต่างวัยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเขาเรียกว่ามาคุยกันเรื่องคนที่ใช่หรือไม่ใช่ก่อนนะฮะวิธีเช็คนะฮะแล้วก็รักต่างวัยเดี๋ยวผมให้ทิปไว้นิดนึงก่อนจะไปกันนะครับ
อือฮึ ค่ะให้ดูก่อน ค่ะ
น้องกวางว่าต้องกี่ปีถึงจะเรียกว่าต่างวัย
กวางว่า10
ต้อง10
ต้อง10ถึงจะเรียกว่าต่างวัยเพราะถ้ายังไม่ถึง10เนี่ยยังไงมันยังอยู่ใน
อ่าฮะ
generation เดียวกันอยู่
นะฮะบางตำราก็บอกว่า7นะฮะแต่ต้องประมาณ7ขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะแต่10เนี่ยจะเริ่มเห็นละเขาเรียกว่าคนละ
ค่ะ
generation
ค่ะ
สำหรับโค้ชกวางว่าถ้าเกิดว่าเราต้องดูว่าคนที่ใช่นอกจากวัยแล้วเราต้องดูอะไรอีก
กวางว่าดูเป้าหมายชีวิตอันนี้สำคัญมาก
เป้าหมายชีวิตนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พอโตขึ้นมาเรารู้เลยว่าคำว่าเป้าหมายไม่ตรงกันน่ะมีอยู่จริง <laughs> ตอนเราเป็นเด็กมันจะไม่ชัดนะคะ
โอ้ไม่
เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนกับชีวิตแต่ว่าพอ30ขึ้นมาแล้วอะเวลาเราเจอคนที่เป้าหมายไม่ตรงกันอะมันจะมีเอ๊ะที่เสียงดังมากๆแล้วทำให้รู้เลยว่าไม่สามารถไปด้วยกันได้เป้าหมายสำคัญ
อือฮึ เด็กๆเนี่ยมันจะมองกันที่เนี่ยพี่ว่านะ
ความสนุก
สนุก 20 กว่าๆมหาลัยใหม่ๆคือใครทำให้คนบอกใครที่ทำให้เราใจเต้นได้
<laughs> ใช่ ตื่นเต้นสนุกเหมือนขึ้นรถไฟเหาะ <laughs>
ตื่นเต้นสนุก รถไฟเหาะเดินมา2คนไอ้คนนี้หัวมันทำงานนอกแดกนอกแดกเราไม่เลือกหรอก
ใช่
ไอเนี่ยชวนไปเที่ยวชวนไปดื่มมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อืม เออ
ชอบ
ละลาย
ใช่เลยคนนี้แหละใช่เลยเคยเป็นป่ะ
<laughs> เคยเป็น
เคยเป็นแล้วเป็นยังไง
ก็ไม่รอด <laughs> เพราะพอโตขึ้นอ่ะเราเริ่มไม่ได้มองหาความสนุกแล้วเรามองหาความมั่นคงแล้วก็คนที่อยู่ด้วยแล้วไม่ต้องตื่นเต้นมากแต่ขอให้เป็นความสบายใจนะกวางว่า
<laughs> เออ อือหือ <laughs> คือผ่านความตื่นเต้นมา
<laughs> ใช่
พักใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนมากคนจะเลือกความตื่นเต้นก่อนนะ
ค่ะ
เดินมา2คนใครทำตื่นเต้นได้บอกว่าใช่
ใช่
แต่จริงๆแล้วยังนะครับจริงๆแล้วบอกว่ายังพอสุดท้ายพอโตขึ้นมาก็อย่างน้องกวางบอก
อือฮึ
หนึ่งสบายใจ
ใช่ค่ะสบายใจ
สบายใจสองรู้สึกมั่นคงนี่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเงินเยอะแยะนะมันเป็นความมั่นคงทางอารมณ์
อารมณ์ คือรู้ว่าทะเลาะกันแล้วไม่ใช่วิ่งหนีออกจากบ้านบอกเลิกปิดโทรศัพท์หนีอันนี้ไม่มั่นคงสำหรับกวางนะ
อ่า
คนที่มั่นคงสำหรับกวางอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในบัญชีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะมันเกี่ยวกับความมั่นคงทางอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วปลอดภัย
อ่าฮะ อ่า
เหมือนกับว่าต่อให้ทะเลาะไม่เข้าใจกันอ่ะแต่เขาพร้อมจะเคลียร์
คื
พร้อมที่จะไปต่อ
อรู้ว่าโอเควันนี้ทะเลาะแม่งๆกันโวยวาย
อืม
แต่ก็รู้ว่าสามารถกลับมาคุยกันได้
ใช
และรู้ว่าสามารถหา
่
solution ที่จะร่วมกันได้
ร่วมกันได้ ใช่
อันนี้เราจะถือว่า secure
ใช่
ในทางอารมณ์นะในทางอารมณ์
ใช่ใช่ค่ะคนที่ไม่มั่นคงคือ3วันดี4วันหายอันนี้ไม่มั่นคง
เป็นหนึ่งข้อ พอทะเลาะปุ๊บบล็อก
เออบล็อก
บล็อกทุกช่องทาง
<laughs> แล้วก็
จะเอาให้เข็ด
ใช่
จะเอาให้ตาย
หายไปเลย3 วันติดต่อไม่ได้
ต้องร้องไห้กันมาง้อ
<laughs> ใช่อะไรอย่างเงี้ย
จะได้จำแล้วไม่ทำอีกอย่างนี้ไม่ไหวนะ
ใช่ อันนี้ไม่มั่นคง
ไม่ของ
อันนี้ไม่มั่นคง <laughs>
อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อนะฮะ
ค่ะ
เป้าหมายล่ะเป้าหมายชีวิตนี่สำหรับ น้องกวางว่ายังไงต้องมี100 ล้าน พันล้านหรือคืออะไรเป้าหมายที่หนูพูดถึงเมื่อกี้นี้
กวางว่าเป้าหมายจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน สมมุติว่าตัวกวางอะไม่ได้เอมเป้าหมายว่าจะมี100 ล้านแต่กวางดันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยากได้100 ล้านพันล้านแล้วเขา ตั้งหน้าตั้งตาหรือ priority หลักเขาเป็นเรื่องงานหมดเลยอะ
เราจะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้
ต่อ ใช่แต่เราไม่ได้อยากเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานด้วยเที่ยวด้วยเล่นด้วยอยากใช้ชีวิตอันเนี้ยเป้าหมายไม่ตรงกันแหละก็น่าจะยากค่ะ
อ่าฮะ แล้วพออยู่ด้วยกันปุ๊บคราวนี้พอเป้าหมายไม่ตรงกันไลฟ์สไตล์มันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าเจอคนเป้าหมายเดียวกันเขาอยากร้อยอยากได้ร้อยเนี่ยมันจับมือกันทำยันเที่ยงคืนเลยนะ
โอ้โห ใช่ค่ะ <laughs> รักกันดี
รักกันดี ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
แต่มันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะคะต้องบอกก่อนว่าในเรื่องเป้าหมายอ่ะไม่ได้หมายความว่า
นะครับ
คนที่มี passion ในเรื่องของการเงินมากๆอะไรเงี้ยจะผิดหรือคนที่แบบอยากอยู่สบายๆจะถูกไม่เกี่ยว
Slow life
ไม่เกี่ยวแบบไหนก็ได้แต่ขอให้ตรงกัน
ไม่เกี่ยว แต่มันต้องไปเจอคนที่เขาเรียกว่า compatible
ค่ะ
หรือว่าเรียกว่าเหมาะกันหรือเข้ากันได้
ค่ะ
ในตำราเขายังมีอีกประมาณ3ข้อนะฮะเขาบอกว่าวิธีดูนะครับอันนี้เรื่องเป้าหมายนะ passion
อืม
passion จริงๆก็คือว่าเวลาอยู่กับใครสักคนแล้วเรายังรู้สึกว่ามี passion กับเขา
พี่กิ๊กช่วยอธิบายขยายความคำว่า passion หน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไรกันแน่คำว่า passion
passion เนี่ยถ้าสำหรับในเรื่องความรักนะสำหรับในเรื่องความรักไม่ใช่ passion ของการใช้ชีวิตในการค้นหานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ passion ในการใช้ชีวิตในการความรักเนี่ยนะคือจริงๆแล้วเขาหมายถึงว่าเวลาเห็นใครสักคนหนึ่งแล้วยังมีอารมณ์อยากกอด
อืม <chuckles>
อยากหอม อยากจะแบบ มัน lead ไปสู่ sexual ได้
ยังเห็นเขาน่ารัก
ยังเห็นเขาน่ารักและเขาบอกว่าต้อง lead ไปสู่มีอารมณ์ไปทาง sexual ได้ นะฮะอันนี้แหละจะถือว่า
passion
passion ในความรัก
อืม
แต่ถ้าเราเห็นใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่า อยากดูแลผูกพันแต่ไม่มีอารมณ์ sexual เลยแม้แต่นิดเดียวศูนย์ หนูว่ามันเป็นความรักฉันสามีภรรยาได้ไหม
กวางว่ายากเพราะว่า
มันไม่มีเลยสมมติศูนย์เลยศูนย์มันยากอือฮึ
มันยากมันยาก แต่ว่าเป็นความรักในเชิงของแบบผูกพันครอบครัว
เขาเรียก companionship
ใช่เหมือนกับสามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันนานๆพอไม่มี passion แล้วเนี่ยอาจจะไม่เลิกนะอยู่ทำหน้าที่พ่อแม่ด้วยกันแต่ว่าความสวีทด้วยกันเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคู่ไม่มีแล้ว
อ่า อ่าฮะ อ่า อันนี้ใช่เพราะมันถือว่าเป็นการเดินทางของความรัก
อืม
ความรักมันจะเริ่มที่ passion ก่อนนะ
ค่ะ
อย่างแรกถ้าไม่มี passion นี่มันเป็นกัลยาณมิตรนะ
ใช่ใช่
คือเจอหน้าแล้วไม่รู้สึกอะไรกับมึงเลยเนี่ย
<laughs> เป็นพี่น้องอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่
อันนี้คือพี่น้องแล้วนะแล้วบางคนก็บอกทำไมกลายเป็นพี่น้องทำไมออกจาก friend zone ไม่ได้
<laughs>
คุณทำให้เขามี passion ไม่ได้ แต่ที่น้องกวางพูดถึงก็คือพอมันเดินทางไปถึงจุดจุดนึงมันผ่าน
ค่ะ
passion มาแล้วนะผ่านภูเขาลงมาจนถึง
ค่ะ
50-60 อะไรแบบเนี้ยด้วยตามวัยด้วยไอ้เขาเรียกว่าเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนอะไรมันหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ค่ะ
มันจะเข้าไปอยู่ใน stage สุดท้ายของความรัก ที่เขาเรียกว่าถ้าคนไทยก็เรียกผูกพันแต่จริงๆมันคือ companionship แบบลึกๆเลย
อืม
เพื่อนกันฝากผีฝากไข้ทิ้งกันไม่ลงละชาตินี้
อืมอืม
อันนี้เป็นจุดเป็นอีกหนึ่งจุดของความรักแต่มันต้องมีก่อนนะมันต้องผ่านจาก passion ก่อนเพราะไม่งั้นมัน
ต้องมี passion ก่อน
friend zone แน่นอน
เพราะฉะนั้นพี่กิ๊กกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเราเจอใครสักคนหนึ่งหรือเราอ่ะมี
หรือพี่น้องแน่นอน
passion กับเขาแต่เขาไม่มี passion กับเราคนนี้ก็ไม่ใช่นะ
ถูกต้องเพราะเรื่องนี้เนี่ยบางทีบิ้วให้ตายเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ตรงสเปคเขา
ถูกไหม
หรือว่ามันไม่คลิกแล้วกันเขาเรียกบางทีเขาเรียกเคมี
อืมอืม ไม่ spark
ไม่ spark
ค่ะ
มันก็กลายเป็นกัลยาณมิตร
อืม
โยนให้ตายหยอดให้ตายอะไรให้ตายบางทีเคมีมันไม่คลิก
ค่ะ
เรื่องนี้ก็มีนะเพราะว่าอะไรบางคนมา coaching ส่วนตัว แต่งงานเพราะว่าเขาดี
อาอันนี้เจอเยอะเคสนี้เจอเยอะใช่
จะเคยเจอไหมเคยเจอใช่ไหม แต่ไม่มี passion เลย
อืม
ไม่มีอะไรกันมา5 ปีแล้ว4 ปีแล้วแล้วทำไมแต่งล่ะ
อืม
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่บอกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็บอกเขาดี ก็บอกมันขาดเป็นข้อนี้นะ
อืม
ความรักเนี่ยมันต้องมีนี่ก่อน passion ก่อนนะ
อืม
ข้อ2ก็คือเขาเรียกว่า intimacy
ค่ะ
สามเหลี่ยมความรักจำได้ใช่ไหมของสเติร์นเบิร์กนะเพราะ
ค่ะ
intimate ก็แปลว่า พอมี passion แล้วเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าระยะเวลาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันด้วยนะ
ผูกพันใกล้ชิดกัน
ผูกพันใกล้ชิดใช้เวลาโรแมนติก sharing เวลากัน
ค่ะ
เจอหน้าแล้วรักเลยได้ไหม
กองว่าไม่ได้กองว่าเวลาเราเจอหน้าใคร
ความรู้สึกนั้นคืออะไรก่อน
กองว่ามันคือ passion มันอาจจะไม่ใช่ความรักนะแต่มันเป็นแค่ขาเดียว
ขาเดียว
คือเห็นแล้วแบบปึ้ง
ยังไม่รู้จักชื่อเลย
<laughs> ใจเต้นขนลุกอะไรเงี้ย
รักแล้วแต่รักแล้วใจเต้นขนลุกรักแล้วคนนี้
อันนั้นมันเป็นอารมณ์มี passion แบบรุนแรงกับคนคนนี้ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเขา turn on เรามากๆอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ใช่ความรัก
ยังไม่ใช่ความรัก
เพราะมันยังไม่ครบทฤษฎีสามเหลี่ยมของที่พี่กิ๊กบอกมาถูกไหมคะ
ของสเติร์นเบิร์กนะครับก็แต่ความรู้สึกมันคล้ายมันแรงกว่ารักอีกนะเขาเรียก infatuation
อืม ใช่ ใช่ใช่
แปลว่าหลงไหล
<laughs>
หลงไหลนี่แรงกว่ารักนะ
พี่กิ๊กเคยไหม
เค
เคยมีประสบการณ์นี้ <chuckles> หลงประมาณกี่เดือนเวลาเราหลงสุด
ย 3นะสุดๆนะสุดๆประมาณ3แต่มันก็จะอาจจะ
ๆค่ะ
carry ไปประมาณถึง6ได้แต่ 3 เดือนแรกนี่คือแบบ
อ่า
สมัยก่อนสมัยพี่เด็กๆมันยังไม่มีพวกมือถือยังไม่มีอะไรแบบนี้ย้อนกลับไปสมัยพี่วัยรุ่นน่ะ
ค่ะ
ต้องขับรถไปดูหน้าบ้านน่ะ
ว่าเขาอยู่ไหม
ว่าเขาอยู่ไหมนี่บ้านเขาอะไรยังไงขับรถผ่านไปผ่านมาวนเห็นหลังคาบ้านก็หอนแล้ว
<laughs> เหมือน
เคยไหม
<laughs> มี
มี
จำได้จำได้
อันนั้นแหละหลงชัดๆข้างวัยเด็ก
ช่วงวัยเด็ก ช่วงที่ฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันพลุ่งพล่าน อันนี้
และทีนี้ต้องถามหน่อยพอเวลาคนเรามีความหลงไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะแล้วมันไม่สามารถพัฒนาเป็นความรักได้อะความหลงนั้นมันก็จะหายไปถูกไหมคะ
ครับ ถ้าหลงพัฒนาเป็นรักไม่ได้หลงนั้นจะหายไป
และเหตุผลของการที่หลงไม่สามารถพัฒนาเป็นรักได้คืออะไร
ความเข้ากันไม่ได้
อ่า
แต่บางคนถ้าเอาเขาเรียกว่าความเอาโฮปนะไปเลี้ยงตัวเองไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็หลงยาวเลยนะ
อืมใช่ใช่อันนี้เคยเจอ <laughs> ลูกค้าหลายคนมา
หลงยาวเลยนะ ลูกค้าหลายคนนะคือ
หลงเป็นปีแล้ว
โอ้บางคนเอาถ้าเกิดเลี้ยงไว้เองนะเลี้ยงในหัวนะทั้งชีวิต
อืมอืม
<laughs> ทั้งชีวิตก็ยังหลงได้
ใช่ค่ะ ล่าสุดเพิ่งทำงาน private session ไปกับลูกค้าคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
หลงมาเป็นปีละ
อ่าฮะ
หลงนักร้อง <laughs> แล้วก็พยมีโฮปอย่างที่พี่กิ๊กพูดเลยแล้วก็คาดหวังว่าวันหนึ่งอ่ะความสัมพันธ์จะถูกพัฒนา
หลงนักร้อง แล้วก็มีโฮปอ่าฮะ
มากกว่าแค่แฟนคลับไปเป็น
ไปเป็น
คนรัก
อ่าฮะ
อันนี้มันคือการหลงแบบมีความหวังให้ตัวเองไปเรื่อยๆ
มันหลอกตัวเองมันเอาความหวังมาเลี้ยงมาหลอกตัวเอง
อืม อืม
นะฮะนั้นอย่าไปทำนะอย่าไปทำนะฮะบางทีคนเรามันต้องเบิ่งตาดูด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหลงเขามี passion กับเขาอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้มี passion กลับมาให้เราเลยให้รู้ว่าความรักนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ
แต่มันเป็นกัลยาณมิตรได้นะ
อืมอืม
นะ ฮะแล้วก็คบกันได้ยาวด้วยใน
ค่ะ
stage นี้
ค่ะ
นะฮะและข้อสุดท้ายของทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักมันคือ commitment
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าขอเป็นแฟนแต่เขาแบบอะไรก็ตามที่เป็นรูปธรรมที่ ผูกใจกัน
เห็นอนาคตร่วมกันมีแผนการในอนาคตร่วมกัน
มีบ้านร่วมกันมีรถร่วมกันจดทะเบียนร่วมกันแต่งงานกันซื้อหมาด้วยกัน
สร้างธุรกิจบางอย่างร่วมกัน
สร้างธุรกิจร่วมกันอะไรก็ได้เปิดบัญชีเก็บเงินสะสมร่วมกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขา
ค่ะ ค่ะ
ที่คนถ้าครบ3ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยใช่ละ
ความรักเกิด
ความรักจะเกิดขึ้นมาละ
อ่า
นะ ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครกำลังฟังเพลินๆอยู่ลองเช็คดูนะคะว่าคนที่คุณเจอครบ3ขานี้หรือยังนะ
แต่เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกันเรื่องรักต่างวัย
ค่ะ
นะพอครบ3ขานี้แล้วเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นรักต่างวัยเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันต้องดูอะไรบ้างแล้วมันจะใช่หรือเปล่าสักครู่เดียวครับ
และถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วนะคะแต่บังเอิญว่าคนที่ใช่ที่เราเจอเนี่ยวัยต่างกันมากๆเราจะต้องรับมืออะไรหรือว่าเข้าใจเรื่องอะไรบ้างพี่กิ๊กขาเคยมีประสบการณ์ในรักต่างวัยหรือวัยที่ต่างกันมากๆไหม
คือสำหรับตัวพี่เองถ้ารักต่างวัยระดับ10 ปีขึ้นเอาจริงๆแฟนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ก็10ปี
11 ปี
โอ้
มันจะเกิดสมมุติถ้าเกิดว่าผู้ชายอายุเยอะกว่าผู้หญิงจะไม่ค่อยเกิดปัญหาเท่าไหร่นะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่า ผู้ชายเขาจะมองมันเป็นอยู่สองเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของเขาเรียกว่า physical เลย
อือฮึ
หรือว่าตัวอย่างสรีระ
อือฮึ
นะผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่า ตราบใดที่เขาเรียกว่ายังผลิตสเปิร์มได้อะ มันก็ยังเขาเรียกว่ามี sexual ปึงปังแล้วกันไปได้
อา ค่ะ
แต่ผู้หญิงก็จะมีเขาเรียกว่า อายุอยู่
มี period
มี period เช่นพออายุสัก40นี่ก็มีลูกยากแล้วถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นช่วงที่แบบว่าจะมีลูกดีๆที่สุดจะอยู่ที่ตั้งแต่20ปลายๆจนถึง30 กลางๆนะ
30 ค่ะ
ดังนั้นจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างครอบครัวเนี่ยต้อง อายุประมาณเท่านี้
อืม
แต่ถ้าเลยเนี้ยในเขาเรียกว่า physical หรือร่างกายเนี่ยมันก็จะเลยจุดไป
อืม
ดังนั้น คนก็จะ ชอบมาคุยอย่างนี้ว่า สมมติคบนะสมมุติว่าผู้หญิงอายุเยอะกว่าเยอะนะแล้วผู้ชายสมมติผู้หญิงสัก35-40แล้วผู้ชายเพิ่ง20เนี่ย เขาก็จะบอกว่าแต่เขาโตกว่า วัยเขานะคะ
อา
ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะอันนี้เป็นข้อแรกเลยที่จะต้องเอามาแบบว่าอุ่นใจไว้ก่อน
เคยได้ยินบ่อย ค่ะ อืมๆ
แต่เราก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องดูนะอย่างแรกเลยก็คือว่ามันกลับไปที่เบรกแรกที่น้องกวางพูดถึง
ค่ะ
เป้าหมายชีวิต
พออายุต่างกันมากๆเนี่ย
เป้าหมายคนละเรื่อง
ไม่ตรงกัน
ก็บอกอ่ะ เขาจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ตาม แต่ยังไงเขายังเป็นเด็ก20นะ
ค่ะ
เด็ก20อยากเที่ยวไหม
อยาก
ยังไม่เคยไปบาร์ไปผับ
ถูกต้อง
ถูกไหมอยากไป full moon party ยังไม่เคยไป
อยากไป
อยาก
เมาถึงเช้าได้
เมาถึงเช้าอยากไปเล่นสกีญี่ปุ่นไหมอยากมีความอยากอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
<laughs> ใช่อยากไป ใช่
มันไม่ใช่ว่าเขาเจอมาตั้งแต่4 ขวบนะแล้วตอนนี้ 20เบื่อแล้วผมตอนนี้20ผมอิ่มตัวกับชีวิต
<laughs> คือว่า
มัน
ใช้ชีวิตมาตั้งแต่4 ขวบ
ใช้ชีวิตมาตั้ง4 ขวบเหล้ากินตั้งแต่5 ขวบ
<laughs>
7 ขวบเลิกเที่ยวผับอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ถูกไหม
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็ลองดูว่าวัยสมมุติว่าผู้หญิงอายุมัน40อยากชิลแล้วนะ
ไม่อยากทำอะไรแล้ว <laughs>
ไปทองหล่อปัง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 
ไม่เอาแล้ว <chuckles>
เพียงกระซิบอะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวแล้วแต่เขาเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
ดังนั้นไอ้เรื่องการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้มันจะคนละเป้าหมาย
อืมค่ะ
อยู่ไปอีกสักพักนึง45 50ผู้ชายเพิ่ง 30ผู้ชาย28
อืม
29อ่ะ
อืมกำลังกำลังคึกคัก <laughs>
พีคไหม กำลังพีค ไป bar hopping
อืม
วันนี้จะไป3บาร์ กินแก้วนี้เสร็จหมดแก้วนี้ไปอีกนึงเลย
เออ
ผู้หญิง50อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม
ไม่ไหว
ปวดเข่า
ใช่ช่วงนั้นก็ตื่นตี 5เล่นโยคะ <laughs>
ตื่นตี 5เล่นโยคะเอ้าเป้าหมายคนละอันกันละ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเรา mindset อาจจะคล้ายกันได้นะต่อให้แบบเขาโตนะทางความคิดหรืออะไรแบบนี้แต่สิ่งที่ไม่มีทางเหมือนกันเลยนะพี่ว่า
อืม อืม
life goal
ใช่ ใช่
เป้าหมายชีวิตของแต่ละวัยนี้ไม่ออกที่ว่า
ใช่ใช่
แต่คราวนี้พอกลับไปถามที่น้องกวางถามตั้งแต่เบรกแรกแล้วทำไมผู้ชายแก่กว่าถึงพอจะเข้ากับอายุที่เด็กได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะผู้ชายที่แก่กว่าเนี่ยเขาจะมองเด็กว่าเด็กไง
เขาเคยผ่านมาแล้ว
เขาเคยผ่านมาแล้วดังนั้นเขาจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความรื่นเริง
เขาเข้าใจ อืม
ออกไปเที่ยวเหรอ ไปไปไป ถ้าไปด้วยก็เดี๋ยวขอนั่งอยู่ร้านข้างๆนะนั่งกินกาแฟคุยกับเพื่อนไปไปเลยหนูไปเข้าไปเล่นเอา credit card ไปด้วย
<laughs> อืม เออ เออ
แล้วเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพี่ไปส่ง
<laughs> เออ
อะไรแบบนี้
อืม
มันมองอีกมุมหนึ่งมันเหมือนพาเด็กๆไปดิสนีย์แลนด์
อืม อืม
นะเวลาสมมติเราแก่กว่าเนี่ยสมมติพี่ตอนสมัยแรกๆที่คบกับแฟนที่เด็กกว่า11ปีใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาพาเขาไปเที่ยวอ่ะเหมือนพาเด็กไปดิสนีย์แลนด์
อ่า
มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ก็คือเหมือนมีความสุขที่เราได้พาเขาไปใช้ชีวิต
ก็เอาไม่เคยเห็นเหรอร้านนี้เอาไปดูไม่เคยเห็นเหรอรีสอร์ทนี้เอาไปดูอะไรแบบนี้มันก็เหมือนกับมีความรื่นเริงเกิดขึ้น
อืมอืม อืม
ดังนั้นแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วคุณมานั่งอยู่ใน stage ของตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณ feel นี้ได้คุณอาจจะผ่านได้นะ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ความคิดของเราด้วย
อยู่ที่ความคิดแต่ส่วนมากผู้หญิงจะไม่ทำไมไม่เอาเวลามาอยู่กับเราล่ะ
ใช่
เราเหนื่อยแล้วทำไมต้องไปเที่ยวกับเพื่อนล่ะ
ใช่
ทำไมไม่มานอนดู Netflix กับเราที่บ้านล่ะ
<laughs> ใช่
demand มันจะต่างกันนะแต่สำหรับผู้ชายเอาไปเอาไปก็ไป
ค่ะ อืมอืม
อะไรยังไงมันเหมือนกับว่าผู้ชายมันมี
อืม
instinct หรือสัญชาตญาณที่เขาเรียกว่า raise up อ่ะ
ค่ะ
นะฮะพอเวลาพาแฟนไปเด็กๆไปมันเหมือนกับว่าเรากำลังดูแลเขาให้มันขึ้นมา
อืมอืม
มันจะไม่มีความโกรธเคืองอะไรแล้วก็แบบนั่งมองยิ้ม
อืม แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนด้วยนะคะ เอาจริงๆแล้วอะทั้งผู้หญิงผู้ชายกวางว่าเป็นได้ทั้งสองแบบแบบที่พี่กิ๊กพูดมาที่แชร์มา แต่สำคัญเลยก็คือพอมันไม่ตรงกันมันก็ไปต่อกันยาก
มันก็จะไปต่อไม่ได้
อืม
นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่แบบคนเข้ามาปรึกษาเยอะคือสังคม
ใช่จะต่างกันมาก
ต่างกันมาก
เพราะว่าพออีกคนนึงเด็กสังคมก็จะเป็นสังคมเด็ก
อ่า
คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีสังคมผู้ใหญ่ ทีเนี้ยคนสองคนอาจจะอยู่กันได้ด้วยความรักด้วย passion ด้วยอะไรก็ตาม
อ่า อ่าฮะ
แต่บังเอิญสังคมสองคนเนี่ยอาจจะเข้ากันไม่ได้
มันจะยากมากนะแต่ไม่ได้หมายความว่าอายุต่างกันปี2ปีนะ
ถูกไหมคะ ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะฮะอายุที่ต้องผมว่าต้องเกิน7แต่น้องกวางบอก10เนี่ยแหละถือว่าเป็นเจนนะฮะถ้าเกิดว่าของผมในตำราบางตำราเขาบอกว่าต้อง7ปีขึ้นไปอ่ะ
10 ใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเริ่มเห็นความต่าง
ค่ะ
คิดสภาพ ผู้หญิง40ผู้ชาย30เวลาไปเจอเพื่อนอ่ะ อย่างแรกเนี่ยจะเรียกเพื่อนเขาว่าอะไร
เออ เออจะเรียก
ชื่อก็ไม่ได้
ชื่อเราก็จะดูเหมือน <laughs> แปลกๆเออ
มันก็ปีนเกลียวว่าอะไร อะไรเพิ่ง29 30 อันนี้ฉัน4แล้ว
อืม อืม
ไปถึงอย่างน้อยก็ต้องเรียกพี่เรียกน้าก็นะ
อืม
หน่อยนึงนะไปถึงเจอเพื่อนแฟนไหว้ป่ะ
<laughs>
มันควรจะไหว้ว่าต่างกันนี่เขารุ่นน้านะเก่ง
อืม อืม
เด็กกว่าแม่นิดเดียว
อืม
เจอเพื่อนแฟนเขาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
<chuckles> สวัสดีค่ะ <laughs>
เสร็จปุ๊บนั่งไงเกรงดิ
เออ
อันนี้รุ่นใหญ่วะรุ่นใหญ่เขานั่งคุยกันจิบไวน์เฮฮาหรือคุยเรื่องนี้นี่ผู้ชายก็นั่งเกรง
อืมอืม อืม อืม
ความสนุกมันไม่เกิด
อืม
ไม่เพราะว่าคนเขารู้สึกไงว่ามันเกรงแต่เพื่อนเรา
อืม
nice นะเรารู้มาถึงก็อ้าวน้องนั่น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 นี่อะไรอย่างงี้แต่คนที่วัยมันต่างกันมากๆมันจะมีความเกรงเพราะเขาไม่รู้จะ
ใช่ ใช่ใช่
เพลงที่คุยกันกับ
ใช่
คนละยุค
ใช่
หนังที่ดูก็คนละเรื่อง
ใช่
นะฮะแล้วก็ไอกิจกรรมที่คุยกันมันก็ <laughs> คนละแบบเลย
หรือสิ่งที่เราตลกอาจจะไม่ตลกในวัยเขาแล้วใช่ค่ะ
มันคนละยุค อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมันก็รู้ว่าต่อเขาเรื่องต่อไม่ติดก็เลยเลือกที่จะไม่ไปดีกว่า
อืม อืม
แต่มันจะกลับกันถ้าเป็นผู้ชายแก่กว่า
เขาจะชอบ
ถ้าผู้ชายแก่กว่า40ตั้งอยู่ 3-4 คนแล้วมีผู้หญิงอายุ30เดินมา
จะว้าว
บอกนี่แฟนว้า
เออเพราะอย่างที่พี่กิ๊กเคยบอกอะว่าบางทีเวลาคนสองคนคบกันอะไม่ใช่แค่คนสองคนนะแต่หมายถึงสังคมและครอบครัวของคนสองคนอะต้องไปกันได้ด้วย
ว อ่าฮะ เป็นแฟนกันนะมันเรื่องของคนสองคน แต่ถ้าจะแต่งงานนะมันเรื่องของสังคมกับสังคม
ใช่ค่ะ
มันคือการเอาวงกลมของเขากับวงกลมของเราอ่ะ มันชึบกันมันแมทช์กัน
ค่ะ
อ่าฮะถ้ามันเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันจะแต่งยากนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าก่อนจบเทปนี้อยากให้พี่กิ๊กลองทิ้งท้ายสักนิดนึงว่าถ้าเกิดวันเนี้ยคนที่ดูอยู่เนี่ยเขาเจอรักต่างวัยแล้วเขาอยากให้มันไปรอดเนี่ยเขาจะต้องถือ
ครับ
mindset ไหนในการใช้ความสัมพันธ์นี้
คืออย่างที่พี่บอกนะครับถ้าเกิดว่าต่างกันเป็น10ปี mindset ที่เราต้อง มองเขาและรู้สึกเนี่ยมันอาจจะไม่เป็น mindset ที่แบบ demand ว่าเขาต้องมาทำอะไรให้เราตลอดเวลา
อืม
ต้องเอาเวลามา sharing กับเราต้องเอานี่มาอยู่กับเราต้องนั่นกับเราอะไรแบบเราอันนี้จะยากแต่ถ้าคุณมองใช้
ค่ะ
mindset อย่างที่ผมบอกคือโอเคเป็นแฟนกันแต่ว่าคุณเด็กกว่าฉันฉันมองชีวิตคุณที่เติบโตขึ้นด้วยความ enjoy
อืมอืม
และอย่าไป expect
อืมต้องยืดหยุ่น
ต้องยืดหยุ่นถ้ารักต่างวัยต้องยืดหยุ่นอย่าไป expect ว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นวันเกิดวาเลนไทน์ปีใหม่งี้
อืม อืม
ไม่ได้นะครับมันจะไม่แมทช์ต้องมองเขาว่า
อืม
enjoy กับการเติบโตของเขา
อืม
เราเป็นเพียงผู้ที่เดินมาก่อนแล้วก็บอกว่าสองข้างทางนั้นมีอะไรแต่เดี๋ยวไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยจะ
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้
โอเค
มีน้องกวางมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับรักต่างวัย
ก็สำหรับคู่รักต่างวัยนะคะถ้าตอนนี้คุณยังมีความรักและความรักนั้นยังดีอยู่ก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอความต่างขอให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่าเอาความต่างมาเป็นข้อขัดแย้งกันเพราะยิ่งขัดแย้งกันมากเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ความสัมพันธ์นี้จะไม่รอดก็มีสูงมากค่ะ
และสำหรับใครที่มีคำถามนะครับอยากจะถามผมแล้วก็โค้ชกวางนะครับก็สามารถจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Lovesick ทางแอปพลิเคชัน ALive เพราะรักต้องไปต่อเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรสนุกๆติดตามชมกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ